คู่นี้เป็นการพายชิงชนะเลิศเที่ยวแรกของเรือ12 ฝีพาย
ออก มาเลย
เอาละเว้ยไอ้คู่นี้มาเจอกันสักทีแม่ล่อกันจะมืดจะค่ำเลยเว้ยดูตัวสุวรรณเลขาล่องน้ำแดงเจอแม่แสงมณีวีทีสปอร์ตชิงชนะเลิศ12 ฝีพายประเภทกอล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสุวรรณเลขาวัดปากบางจะชากแม่แสงมณีลงหรือไม่ลง
ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้วัดสูงเจอกับวัดปากบางวัดปากบางสุวรรณเลขาบอกว่าเจอดีเจอดีเรือเที่ยวนี้วัดสูงบอกว่าทีวีวัดสปอร์ตบอกว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันต่างคนร้อนต่างคนบอกว่าไม่มีใครยอมใครน้ำกระจุกกระจายจะไปจนนี้ต่างคนต่างเบียดกันแล้วจ้า
หนีได้หรือไม่หนีได้หรือไม่ล่องน้ำแดงพายแหลงแสงจี้แล้วก็ปล่อยให้แม่แสงมณีวีทีสปอร์ตหนีเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
เรือคู่ชิงชนะเลิศจะให้น้องหน่อไม้ดองเป็นผู้ประกาศผลครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงล่อง